ผมใช้แต่ของที่จำเป็นเพราะนั้นนี่ก็ ผมจะมีความชำนาญเรื่องปืนผาล่ามงาหอกดาบแหลมเหลาเกาทันอย่างที่ผู้ชายชอบแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งผมไม่รู้เรื่องที่ไม่รู้เรื่องคือผมปฏิเสธ ไม่อยากรู้เรื่อง ผมรู้เหมือนกับในจดหมายของจางวังหล่ำว่า จางวังหล่ำนั่นน่ะมันจะให้ลูกมันเนี่ย ทำแกงจืด เพราะนั้นแกงจืดก็คือหมูสับแล้วก็ต้มน้ำซุปใส่พริกไทยใส่อะไร ใส่ เส้นหมี่นิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณก็ไม่ต้องขูดมะพร้าวคุณก็ตำเครื่องแกงเพราะคุณไม่ได้ทำแกงเผ็ดอันนี้เหมือนกัน ผมรู้อยู่แล้วว่าผมทำอะไร เป้าหมายผมอยู่ที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกำจัดเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่กิจของช่างวัดโลกออกไป แล้วผมก็มีชีวิต ผมจึงไม่ต้องพะวงว่าสิ่งที่ผมค้นพบสิ่งที่ผมนำออกมาให้แก่มนุษยชาตินั้นน่ะ ผมคิดว่าผมชี้นำ ผมให้พลัง ผมให้ความหวังผมให้ศรัทธาผมมีความมุ่งมั่นผมมีฝีมือและผมมีความรู้สึกและผมนำเอาความรักความรู้สึกศรัทธาและประสบการณ์นั้นมาปูแผ่ให้เห็นสัจธรรมว่าโลกนี้มีความหวัง มีสุนทรียภาพมีศรัทธา ผมอ่อนน้อมถ่อมตนผมเรียนรู้แต่เรื่องของผมสิ่งที่ผมทำและประจักษ์ทั้งหมดที่เรียกว่าความรักปรากฏโลกเป็นเหมือนกับแสงหิ่งห้อยสองก้นตัวเองผมทำได้แค่นี้ผมเปล่งประกายออกมาเท่านี้ ผมรู้เท่านี้แล้วผมก็แสดงความรู้ความรักของผมออกมาให้เป็นที่ปรากฏแก่โลก บางคนเนี่ยมีความคิดอย่างดีเลยแต่ไม่มีฝีมือ เมื่อคุณมีแต่ความคิดไม่มีฝีมือมันก็อุ้มความคิดไปสู่เป้าหมายไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องประกอบกันทั้งมีฝีมือด้วยมีความคิดด้วยมีความมุ่งมั่นด้วยมีประสบการณ์ด้วย มีใจรักด้วยมีเลื่อมใสด้วยมีศรัทธาด้วยมีความมุ่งมั่น เพราะในความรักความเลื่อมใสศรัทธาและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งเดียวที่คุณจะโอบกระวัดตัวตนของคุณเข้ากับ แผ่นดินแล้วก็อนันตภาวะของจักรวาลนี่ทั้งหมด คุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย แล้วผมอะ ไม่พะรุงพะรังไปกับเรื่องอื่นเลยเพราะนั้นอะผมไปได้เร็วและแรงกว่า เพราะว่า ผมไม่เป็นหนี้ผมไม่มีอบายมุขผมไม่มีหนี้สินผมเอิบเปรมไปด้วยความปิติยินดีไม่อางขนางว่าอู้เสียดายนะไอ้นั่นยังไม่ได้ทำไอ้นี่นะยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ย